สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติเกียรติรัตน์จินามนีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณนุกครับวริศนันท์สินกมลเศรษฐ์นะครับซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของการตลาดออนไลน์นะครับทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะครับเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของการบริการอย่างไรให้ประทับใจลูกค้าและตอบแชทอย่างไรครับให้ยอดขายไหลมาเทมาครับสวัสดีครับคุณนุกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เกียรติแล้วก็สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะคะ
โอเคครับก็
จ้ะก่อนอื่นก็ขอนั่นแหละค่ะอย่างที่พี่เกียรติบอกขอแนะนำตัวชื่อนุกบริษนันท์นะคะ
ครับ
จ้ะก็ อย่าเรียกว่าเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญ ระดับประมาณนั้นเลยค่ะพี่เกียรติก็เอาเป็นว่าเข้าใจลูกค้าแล้วก็ตอบแชทลูกค้าได้อย่างเป็นกันเองอะไร
อ่า อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคโอเคโอเค
ประมาณ มากกว่าเนาะจ้ะ
แค่มาแนะนำตัวเนี่ยก็รู้แล้วล่ะครับว่ามีโอกาสในการที่จะดึงดูดคนดึงดูดกลุ่มลูกค้าเข้ามานะครับอย่างนี้ครับในภาวะวิกฤตอย่างนี้ครับคุณนุกเราจะมาช่วยกันนะครับช่วยผู้ประกอบการว่าเราจะทำยังไงให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะครับผมก็พยายามที่จะพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับคนที่มีประสบการณ์ในหลายๆท่านนะครับก็อยากคุยกับคุณนุกครับว่าทำยังไงกันดีครับในเรื่องของการบริการเรื่องของการตอบแชทอะไรต่างๆเพื่อที่จะ
ค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ ค่ะ
1รักษาลูกค้าเก่าไว้ได้ครับ2เนี่ยพยายามที่จะดึงดูดลูกค้าใหม่เข้ามาในระบบอะครับ
อ๋อค่ะจริงๆลูกค้าเก่าในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะลูกค้าเก่าของเราเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรอะสามารถช่วยเราให้ผ่านพ้นณจุดตรงนี้ไปได้อย่างเขาเรียกว่าก็ไม่สบายเท่าไรแต่ก็สามารถที่จะช่วยวิกฤตนี้ได้นะคะคืออย่างงี้ค่ะพี่เกียรติการที่ลูกค้าใหม่เข้ามาก็ค่อนข้างที่จะตอนนี้เขาคิดเยอะในเรื่องของการจ่าย
ครับ
ต่างๆถูกไหมคะ
ครับ
ก็จะต้อง save ก็จะต้องอะไรเนี่ยมากมายคือจะคิดเยอะมากกว่าเดิมแต่ถ้าหากว่าลูกค้าเก่าเราบริการเขาดีๆเรา ช่วยเหลือเขามาก่อน ประมาณเนี้ยค่ะมันก็จะสามารถที่จะช่วยเราณจุดนี้ได้ จะเป็นการที่ โทรไปถามไถ่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนะคะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ถ้าหากว่าเจอวิกฤตแบบนี้คือมันเจอกันทั้งทั่วทั้งประเทศถูกไหมคะพี่
ถูกครับ
เราก็เหมือนเข้าใจเขาเข้าใจเราอะค่ะอย่างแรกก็อาจจะโทรไปถามไถ่ก่อนก็ได้ว่าตรงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นยังไงบ้าง คุณพี่สบายไหมอันนี้พูดถึงในกรณีลูกค้าเก่านะ
ครับ
สมมุติว่ายิ่งถ้าเกิดเป็นสินค้าบริการนี่ก็ยิ่งแบบง่ายเลย
อืม
เปิด ศูนย์ความงามหรือจะเป็นร้านเสริมสวย
อืม
แต่ตอนนี้ร้านเสริมสวยนี่ ปิดไปแบบน่าเห็นใจมากๆนะคะ
กริบเลยครับ
อันนั้นออฟไลน์เนาะ
ครับ ครับ
ก็โทรไปสอบถามโทรไปคือคล้ายๆกับสร้างความสัมพันธ์น่ะค่ะพี่เกียรติ ประมาณ นี้นะคะถามอาการเป็นยังไงแบบไหนไม่ใช่สิไม่ใช่อาการเป็นยังไงเขายังไม่เป็นเนาะ
<chuckles>
<laughs> ตื่นเช้ามานี่เราอาจจะถามตัวเองว่าเออยังวะยังนะยังนะ ค่ะก็เป็นยังไง ไปในที่ที่เสี่ยงไหมหรือว่าเขามีความคิดหรือภาวะวิตกกังวลอะไรบ้างคล้ายๆกับว่าชวนคุยอย่างเงี้ยค่ะเกียรติครั้งแรกที่โทรไปถามหรือว่าไปทักทายเขาไม่ว่าจะเป็นผ่านแชทหรือว่าโทร
อา ครับครับ อืม
ก็อาจจะสอบถามก่อนพูดคุย ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะสอนเด็กๆประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็SME เนี่ยก็อยากให้ทำ keep ลูกค้าเก่าไว้อะค่ะเขาจะสามารถช่วยเราได้ 80% เลยทีเดียว ค่ะ จ้ะ
มัน มีสคริปต์ในการที่จะเกริ่นโทรคือบางคนก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเคยโทรไปอะนะครับถ้าสมมุติ คนที่พอทำมาบ้างแล้วอาจจะมี
ค่ะ
guideline ในการที่โทรแต่สมมุติว่าผู้ประกอบการรายใหม่คือเขาทำมาสักพักหนึ่งแต่ว่าไม่เคยลักษณะของการทำ follow up ลูกค้าแล้วเจอสภาวะอย่างเงี้ยเขามันพอมีสคริปต์ในการที่โทรไปพูดไปคุยเบื้องต้นไหมครับ
คะ ค่ะพี่เกียรติคืออย่างนี้บาง คนเนี่ย ของนุกเนี่ยจะถนัดในเรื่องของที่จะ train แอดมิน สอนน้องๆแอดมิน
ครับ
นะคะให้เขาไปทำแบบนี้อย่างนี้แน่นอนค่ะมันจะต้องมี guideline มีสคริปต์ ให้กับน้องๆเนี่ยเอาไปคุยเอาไปพูดอย่างแรกเลยก็แนะนำตัวเองก่อนเลยนะคะหนูค่ะจากบริษัทอย่างนี้อย่างเช่นสมมุติเถ้าแก่ใหม่
ครับ ครับ
ถูกไหมคะ
ครับ
เถ้าแก่ใหม่สวัสดีค่ะคุณพี่จากเถ้าแก่ใหม่นะคะที่คุณพี่เคยมาลงคอร์สนี้ไว้เป็นยังไงบ้างคะภาวะวิกฤตนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะมีการเรียกชื่อจริงของเขาเพราะว่าเรามีข้อมูลของลูกค้าอยู่แล้วทั้ง
ครับ ครับ
ชื่อแล้วก็ข้อมูลคอร์สที่เขามาเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเกียรติก็จะสอบถามว่าแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างธุรกิจของเขาเพราะว่า ลูกค้าที่เคยมาเรียนของเถ้าแก่ใหม่ก็น่าจะเป็นผู้ประกอบการ
ครับครับ
ค่ะ ประมาณนี้สอบถามก่อนนะคะพี่เกียรติว่าเป็นยังไง จะเล่ามาแหละเหมือน เพื่อนคุยกันนะคะพี่เกียรติ
อืม
ความ เรายังไม่ได้ไปขายของเขาเนาะ
ครับ
เพื่อนคุยกันเขามาคุยเขาก็อาจจะเล่าเหมือนระบายบ้าง
อืม
โอ้ตอนนี้แย่เลยอย่างนั้นอย่างนี้ก็ให้เขาได้คุยได้พูดได้ระบายไป นะคะจากก่อนที่เราจะแนะนำคอร์สใหม่ๆประมาณนี้ค่ะพี่เกียรติ
ครับครับ ครับอาแล้วถ้าเป็นในกลุ่ม
แล้วตอนนี้เรามีคอร์สอะไรที่สามารถ
ครับ
ได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นในกลุ่มประเภทพวกสินค้าอะครับพวกสินค้า
อะไรนะคะ
ที่เป็นหนักของพวกสินค้าที่มันจับต้องได้พวกอุปโภคบริโภคอะไรพวกเนี้ยครับอืม
ถ้าเป็นพวกสินค้าใช่ไหมคะ ของนุกอะส่วนใหญ่ที่ ค่ะที่เคยแอดมินนะคะจะเป็นสินค้าที่ซ้ำๆอย่างเช่นพวกสกินแคร์
ครับ
นะคะ
ครับ
อาหารเสริม
ครับ
ต่างๆนะคะจะ
อืม
ค่ะประมาณนี้ อย่างเงี้ยที่เป็นอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะค่ะ
ครับ
เราสามารถที่จะเปิดใจเขาได้เลยเพราะว่าเขาซื้อกับเราแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเราได้ดูแลเกันได้เป็นพี่เป็นน้องกันได้น้องสาวเพิ่มอีกหนึ่งคน
อืม ครับ ครับ
ที่จะดูแลนะคะตรงนี้ก็ง่ายมากเลยก็โทรไปถามอาการ ว่าอย่างเช่นสมมุตินะคะ
อืม อืม
ใน เรื่องของ สินค้าเบาหวาน
ครับ
ก็ไปถามว่าคุณพี่เป็นยังไงบ้างคะช่วงนอกจากภาวะวิกฤตแล้วเนี่ยแน่นอนแหละว่าการไปโรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมออะ
อืม ครับ
จะต้อง ห่าง ห่างมากขึ้น เพราะว่าอย่างแรกเลย กลัวสิ่งหลายๆอย่างที่นั่นเนาะเกียรติแล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะไปหาคุณหมอในเรื่องของเบาหวาน แต่ว่าเราก็เกิดความวิตกกังวลประมาณหนึ่ง
ครับ
โทรไปนี่ก็สวัสดีเลยค่ะอย่างแรกเนาะแนะนำตัวมา จากบริษัทนี้นะคะที่คุณพี่เคยซื้อสินค้าในเรื่องของอาหารเสริม
ครับ
ไป ค่ะ ไม่ทราบว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมคะ เขาก็จะตอบมาระบายมาของเขาจะได้ไปพบคุณหมอไหมคะตามปกติไหม
อืม
ค่าน้ำตาลเป็นยังไงบ้างคะที่ไป
อืม
เขาก็จะระบายของเขา ฟังเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณพี่ก็ต้องควบคุม อาหารแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำตาลอยู่เนาะถึงแม้ว่ามันจะเกิดภาวะวิกฤตแบบนี้นะคะคุณพี่ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
อืม
ตอนนี้ค่ะเนื่องจากภาวะวิกฤตเราก็โปรโมชั่นพิเศษสำหรับช่วงโควิดนิดนึง
อืมอืมอืม อืม
แล้วก็
ก็นำเสนอตัวสวิตตัวแพ็กเกจของอะไรของเราไปเนาะ
แบบขายของ นำเสนอแชทก็เหมือนกันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องของการโทรนะคะเรื่องของการแชทก็พยายามที่จะตอบให้เร็วที่สุด
ครับ
Speed is the king ค่ะถ้าเป็นการแชทนะคะ
อืม Speed is the king อ่า
ใน inbox ไม่ว่าจะเป็น inbox ก็ตามหรือว่า LINE OA ก็ตามอะค่ะพี่เกียรติเนื่องจากว่าบ้านเราอะคนไทยยังไงก็
ครับ
จะชอบในเรื่องของการทักคุยทางพิมพ์แชทกับคน
อ่าครับ
ถ้าเป็นระบบการแชทนะคะก็จะไม่ใช่ตอบระบบอัตโนมัติสักเท่าไหร่
ครับ อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรีบรีบถามรีบตอบ ค่ะ
อืม
ที่จะต้องทำต่อไปคือหน้าที่ของฝ่ายขาย
อ่า
ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่น เชื่อใจไว้วางใจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกับบริษัทหรือกับสินค้าหรือกับตัวผู้ขายเองก็ตามแต่
อืม ครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าเขาเข้ามาปุ๊บด้วยคอนเทนต์อะไรก็ตามพี่เกียรตินึกออกไหมว่า คนส่วนใหญ่ถึงแม้ว่าเราจะบอกราคาแล้ว
อืม
ในโพสต์ในคอนเทนต์ต่างๆอย่างเช่นสมมติว่าเป็นแพลตฟอร์ม
ครับ
Facebook เนาะก็บอกราคามาหมดเรียบร้อยแล้วแหละแต่บางท่านก็ยังถามราคา
ครับ อันนี้เรื่องปกติ
ราคาเท่าไหร่เหมือนมัน
<laughs> เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติมากเหมือนมันเป็นแบบอาจจะ
เออเออ
แต่ว่าก็โอเคราคาแน่นอนเขาก็อาจจะรู้มาอยู่แล้วแหละหรือไม่เขาก็อาจจะอ่านกันอยู่ตรงนั้น
อ่า
เราก็ตอบเขาไปค่ะว่าโอเคใช่ราคา
เป็นการ reconfirm ว่าเออใช่ใช่อ่า
ค่ะ ค่ะก็คือถ้าเขา แน่นอนช่วงนี้มี โปรโมชั่นพิเศษนะคะแต่ขอ อนุญาตสอบถามข้อมูลเบื้องต้นคุณพี่สักนิดนึงจะได้แนะนำสินค้าที่เหมาะสมให้
อืม
ประมาณนี้เรื่องของคอนเทนต์การตลาดที่เราเข้ามาเนี่ยแน่นอนมันตรงตัวแล้วมันมีอยู่แล้ว
อืม ครับ
เราก็ถ้าเขามากับคอนเทนต์นี้ถ้าเขามากับโฆษณา ad ตัวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเขามีปัญหาประมาณนี้
ครับ ครับ
เราก็ถามปัญหาให้เขา
ครับครับ
ก็คือถ้าหากว่าลูกค้าเข้ามาด้วยคอนเทนต์ น้ำตาลสูง
ครับ
สมมุตินะคะยกตัวอย่าง
ครับ
คอนเทนต์น้ำตาลสูงประมาณนี้นะคะโอเคเราเข้ามาเขาเข้ามาคอนเทนต์นี้เรารู้ละ แอดมินเราก็ต้องทราบเหมือนกัน เมื่อเขาเข้ามาด้วยคอนเทนต์ นี้ถามราคาเราก็อาจจะไม่ได้ตอบราคาไป
ครับ
ว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษนะคะแต่ขออนุญาตสอบถามคุณพี่สักนิดนึงว่า ตอนนี้คุณพี่มีปัญหาใดอะไรมากที่สุดนะคะระหว่างตอนนี้น้ำตาลสูง
อืม
เท่าไหร่
ครับ
นะคะ หรือว่า กังวลในส่วนอื่น
อืม
ที่กังวลเรื่องอะไรคะแน่นอนเขาก็จะตอบไม่เกินนี้เรามีคำตอบไว้อยู่แล้ว
อืมอืมอืม คือเราก็มีกรอบอยู่แล้วว่าเขาน่าจะมาในทิศทางไหนถูกต้องไหม
นะคะ เราก็มีกรอบ
อ่าอ่า
ใช่ว่าเขาจะมาประมาณไหนนะคะเมื่อเขาตอบมาปุ๊บเราก็บอกว่าโอเค
ครับ
คือ น้ำตาลขนาดนี้อันตรายมากเลยนะคะคุณพี่คุยกับเขาอย่างเป็นกันเองอะค่ะพี่เกียรติแล้วก็เหมือนกับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ด้วย
อืม ครับ
แต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้อง train แอดมินของเราด้วยนะ
อืมอืม
train แอดมินของเราให้เมื่อเขามีความรู้อะค่ะพี่เกียรติเขาจะสามารถพูดคุยได้อย่างมืออาชีพเอาไว้ง่าย
ครับ โอเค ในโหมดที่เราพูดถึง train แอดมินเนี่ยฮะมันต้อง train ในมิติไหนบ้างอะครับ
ยังไงนะคะ
อบ
ขออีกรอบ
รมหรือว่า train ให้แอดมินเนี่ยเราต้อง train ในเขาในมิติไหนบ้างผมยกตัวอย่างนะเออสมมุติมีแอดมินมีพนักงานเข้ามาสักคนเนี่ยคุณต้อง
ค่ะ
train เรื่องอะไรเรื่องของตัวสินค้าสินค้าหนึ่งล่ะต่อไปเรื่องของวิธีการบริการสองสามอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องพวกสคริปต์อะไรพวกนี้อย่างนี้ใช่ไหมหรือว่า
ค่ะ
train ยังไง
ค่ะ
ในสิ่งที่คุณนุกแนะนำครับ
ค่ะแน่นอนค่ะพี่เกดเราต้องทำให้เขารู้จักสินค้าก่อน
ครับ
คือการขายอ่ะมันเป็นการสื่อสาร
อ่าฮะ
ถูกไหมคะแล้วมันก็เป็นการส่งพลังไปด้วยแล้วมันก็เป็นเรื่องของการส่งความเชื่อไปด้วยถ้าหากว่าแอดมินของเราเนี่ยคือเขาเชื่อว่าสินค้าของเราเนี่ยโอเคมันขายได้อยู่แล้วสินค้าเนี่ยดีอยู่แล้วแล้วมันก็ผ่านการวิจัยมา
อ่า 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 อ่า
แต่ละที่มีใบ cert
อ่า ครับ
ค่ะแล้วก็สามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยคือมีสุขภาพ ที่ ดีมากขึ้นนะคะชีวิตดีขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะพี่เกียรติเราก็สื่อสารให้แอดมิน
อืมอืม
train ให้เขารู้ว่าโอเคสินค้าที่คุณกำลังจะส่งมอบให้เขาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะจะส่งสิ่งดีๆให้กับเขาเพื่อไปรักษาเขาเพื่อทำให้ชีวิตเขาอะดีขึ้น
อืมอืม
ประมาณนี้ในโหมดนี้นะคะแต่ในส่วนของเรื่องของการปิดการขายแน่นอนมันไม่ใช่ครั้งแรกหรอกว่าบอก
ครับ ครับ
ใน process ของการขายเมื่อถามลูกค้าแล้วไม่มีปัญหาลูกค้าแล้วแล้วชี้นำให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้แล้ว
อืม ครับ ครับ
ถูกไหมคะตรงนี้มันจะเข้าไปสู่กระบวนการขายแหละ
ครับ
เราก็เสนอโปรโมชั่นพอเสนอโปรโมชั่นมาเสร็จแล้วเนี่ยลูกค้าจะรู้สึกว่าได้สติ <laughs> ได้สตินิดนึงเลยจะไปคิดเรื่องของ เลือกละจะเลือกชุดไหนดี
อ่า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 
อะไรอย่างนี้นะคะจะเลือกเซตไหนดีเราก็จะเลือกให้เขาไปว่า
ตอน แรกประมาณว่าโดนไล่มนต์ใช่ไหมเออ
โปรโมชั่น
ตอนแรกโดนเราโดนไล่มนต์ก่อนลูกค้าจะโดนไล่มนต์พอพูดถึงโปรโมชั่นสติก็เริ่มกลับมาแล้วเออ
โดน ไล่มนต์โดน สติเริ่มมาสติเริ่มมาเอ๊ะ
อ่าอ่า
ตังกำลังจะออกจากกระเป๋าไงพี่เกียรติ
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนี้นะคะแน่นอนถ้าหากว่า มันถึงณจุดนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ จะต้องคิดว่าปัจจัยของแต่ละคนที่มีอยู่อะแล้วก็ความพร้อมอะ
ครับ
มันไม่เท่ากัน
อืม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 
ถูกไหมคะ จ้ะ เราก็จะมี ในทางจิตวิทยาเลยนะคือก็จะต้องมีให้เขาเลือก 2-3 เซตแค่นั้นถ้ามันเยอะมากไปมันงง
ครับ
รวมถึงทั้งฝ่ายขายของเราก็จะงงด้วย
อืม
ฉะนั้นแต่ละธุรกิจนะคะก็แนะนำเลยว่าถ้าจัดโปรเนี่ย ไม่เกิน3โปร
ครับ
จะไม่งงมาก
โอเคแล้วถ้าเป็น in case ลูกค้าใหม่อะครับ
ค่ะคือล็อก ลูกค้าใหม่ก็ถามแบบนี้ค่ะถ้าเกิดกระบวนการที่จะปิดการขายแล้ว
ครับ
แล้วก็มีแนะนำนิดนึงว่าถ้าอย่างคุณพี่เนี่ยหนูแนะนำเป็น ผักเริ่มต้นใหม่ยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์นี้เลยแนะนำเป็นโปรโมชั่น1แถม1นะคะแต่ถ้าหากว่าคุณพี่พร้อม
อืม อืม อืม
หนูแนะนำเป็น1แถม2ค่ะตัวเนี้ยมีตลาดมากกว่า
อืม อืมอืม
แล้วก็สามารถ ทานได้
ครับ
2 เดือนด้วย3 เดือนด้วยก็แล้วแต่สินค้า
ครับ อืมอืมอืมโอเคอันนั้น in เป็น
ทุกครั้งที่ปิดการขายคือต้องนำพามาซึ่งประโยชน์จริงประโยชน์ของลูกค้าด้วยที่เขาจะได้
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็บอกเขาว่าระยะเวลาเนี่ยประมาณนี้ ในจำนวนเงินที่เขาจะจ่ายเท่านี้แล้วชิ้น
โอเค
ประมาณนั้น
ได้โอเคครับอันนั้นในโหมดของการที่จะ
ค่ะ ใช้ได้กับทุกสินค้าค่ะ
ครับในโหมดของการที่จะพูดคุยกับลูกค้าผมถามเพิ่มอีกนิดเดียวครับกระบวนการในการทำคอนเทนต์ในโหมดของทำการตลาดอะนะเพื่อจะ lead คนมาแชทนะฮะตรงนี้คุณนุกมีคำแนะนำยังไงครับในภาวะการปัจจุบันครับ
กระบวนของการทำการตลาดเพื่อหลีกคนเข้ามาในแชทใช่ไหมคะ
ใช่
คอนเทนต์ที่จะออกไปหาลูกค้าเนี่ยค่ะสำคัญเรื่องของการตลาดก็เข้ามาในแชทแน่นอน Facebook เนี่ยคือบนโลกใบนี้มันก็มีประเทศอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศ Facebook ซึ่งคุณมาร์กเนี่ย
<laughs> อ่า
เขาทำให้คนเข้ามาอยู่ในนี้
อ่า
เยอะมากๆแล้ว
อ่า
ถูกไหมคะทำยังไงให้คือ
อ่า
เห็นโฆษณาเราเนี่ยเยอะที่สุดอันนี้ก็ไปที่เรื่องของเทคนิค
ครับ
เรื่อง ของการยิงแอด
อืมอืม
อย่างนั้นแล้วอะค่ะพี่เกียรติใช่ค่ะประมาณนั้นก็ดูที่คอนเทนต์ว่าจะทำคอนเทนต์ยังไงให้ดึงดูดใจลูกค้าแล้วก็ให้ตรงกลุ่มแล้วก็วางกลุ่มเป้าหมายให้มันชัดเจน
ครับ อืม
ว่าเขาจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยแล้วเขาจะต้องเจอแบบนี้แล้วเขาต้องมีความสนใจแบบนี้ด้วย
ครับ อืม
รีดคนเข้ามาเพื่อที่เข้ามาใน
อืม
inbox
ครับ
ถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยคนเข้ามาใน inbox มาทักแล้วอะบางคนมือลั่น
<chuckles> มือลั่น <chuckles>
ถูกไหมคะ แต่บางคนก็ตั้งใจเจตนา
อาๆ
ถ้าเขาสนใจเนี่ย50%แล้วถ้าเขาเข้ามาทักในแชทเนี่ยไม่ใช่ประเภทมือลั่นเนี่ยโอเคเราก็ต้องทำกระบวนการขายให้มันจริงก็ด้วยความรวดเร็ว
อา ครับ
อย่าค้างแชท
ครับ
ค่ะอย่าค้างแชทประมาณนั้นค่ะ
อืมอืมอืมอ่ะโอเคน่าจะได้มุมมองทีนี้ผมถามเพิ่มอีกนิดหน่อยครับในกระบวนการอย่างเงี้ยครับปัจจุบันเนาะใครๆก็เจอวิกฤตสินค้าหมวดไหนที่มันยังพอจะอยู่ได้ไปได้ครับในภาวะการเนี้ยช่วงเดือน2เดือนเนี้ยหรืออาจจะยังไม่รู้ว่าจะยาวนานถึงไหนนะแต่ผมก็คาด
ค่ะ
ภาวนาว่าให้มันจบภายในเดือน2เดือนเนี้ยตอนเนี้ยต้องทำกันยังไงควรเลือกสินค้าไหนมาขายยังไงบางเพราะว่าบางสินค้ามันก็ขายยากแล้วเนาะขายไม่ได้นะบางสินค้ามันอาจจะพออยู่ได้ในภาวะการเนี้ย ผู้ประกอบการควรจะปรับตัวอะไรยังไงครับ
ค่ะ อีกอย่างสินค้าหนึ่งก็คือสินค้าที่เป็นกระแส
อืม
พวก เจลแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หน้ากากอย่าไปยุ่ง
ครับ ครับ
พี่เกียรติก็จะเป็นมาเป็นแล้วก็เป็นอะไรที่สินค้าที่สามารถที่จะช่วยคนอื่นได้
อาอาอา
อย่าไปเอากำไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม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 โอเคอ่ะทีนี้สุดท้ายแล้วครับคุณนุกเนาะ
เราก็อยู่ได้แล้วเราอยู่ได้ด้วย
ประเด็น ครับใช่ๆประเด็นครับประเด็นสุดท้ายแล้วครับอยากให้ฝาก
อะไร
แรงบันดาลใจฝากแนวคิดพรรคพวกเพื่อนๆหน่อยครับที่เราตกอยู่ในภาวะเดียวกันแหละเนาะเราอยู่ในภาวะโควิด-19
ค่ะ
เนี่ยครับเราควรจะอยู่ยังไง
ค่ะ
นะครับวางตัวยังไงแล้วก็เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ยังไงครับขอแรงบันดาลใจหน่อยครับ
อืม ก็ อยากบอกทุกคนนะคะว่าตอนนี้เราเจอ วิกฤต เดียวกัน ทั่วเรียกว่าทั่วโลกเลยก็ได้แต่เราอยู่ในมุมเล็กๆมุมหนึ่งของเรา ก็ได้อาจจะเริ่มต้นที่ Facebook ส่วนตัวเลยก็ได้นะคะเราคือเข้าใจแหละแล้วก็ในทุกๆวิกฤตนะคะมันจะมีโอกาสอยู่ค่ะพี่เกียรติ
อืม
มอง หาโอกาสเนี่ยให้เจอคนจะเป็นฝ่าย นะคะฝากอีกเรื่องนึงค่ะพี่เกียรติตอนนี้รู้สึกว่า บางคนเนี่ยรู้สึกจะต้องสังเวยกับโควิดเนาะ
อืม
หลายๆธุรกิจเลย
อืมอืม
ยิ่งเป็นถ้าหากว่าธุรกิจอีเวนต์อะไรประมาณนี้ได้ข่าวมานะ
อืม
เพื่อนก็สังเวยไปหลายสิ่งเหมือนกัน
ครับ
นะคะจ้ะก็จะต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ค่ะบางคนเนี้ยลองนิดนึงว่าถ้าหากว่าเรามีอะไรที่ ลอง list รายการนะคะว่าตัวเองมีอะไรมีความสามารถอะไรที่จะทำได้
อืม
เอาออกมาโชว์เลย
อืม
แบบนี้ค่ะพี่เกียรติ แล้วโชว์ออกมาเนี่ยตอนนี้ก็มันมองไม่เห็นช่องทางไหนนอกจากออนไลน์
อืม
ต้องเริ่มอะค่ะพี่เกียรติเริ่มทำ
ครับครับคือ
แน่นอน
มีอะไรดีก็
ก็ค่ะฝากทุกคนด้วยว่าหาโอกาสในวิกฤตนิดนึง
ครับ อืมโอเคก็สรุปเบื้องต้นว่าก็คือ
แล้วเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันเนาะ
ครับ ครับก็มีความสามารถอะไรตอนนี้ก็นำออกมาใช้เข็นออกมาใช้รีดออกมาใช้ให้หมดเนาะนะครับแล้วสินค้าประเภทไหนที่มันเป็นสินค้าที่พอจะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เรามีรายได้ไปก่อนก็ทำไปนะครับก็เรียกว่าถอดกรอบถอดหัวโขนเดิมๆไปนะครับบางทีบางคนบางท่านอาจจะทำธุรกิจดูดีทำร้านอาหารทำเรื่องของอีเวนต์แต่ว่าท้ายที่สุดตรงเนี้ยมันก็ ทำไม่ได้ก็ต้องคุณก็ต้องถอยกลับมาในการที่จะดูซิว่าเฮ้ยมันมีธุรกิจอะไรที่พอจะหล่อเลี้ยงตัวเองได้หล่อเลี้ยงลูกน้องได้หล่อเลี้ยงครอบครัวได้ก็ทำไปก่อนเนาะถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่
ครับผม
ต้องเพราะว่าบางที อะเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเรามีลูกน้องที่จะต้องดูแลอยู่ข้างหลังด้วย
อืม
ครอบครัวด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่เกียรติก็เป็นกำลังใจ
อืม อืม
ให้กับ ทุกคน
อืม
ทุกท่านนะคะจ้ะ
นะ ได้ครับผมอ่ะโอเคเราก็น่าจะได้มุมมองนะครับได้วิธีคิดได้ แนวทางได้แรงบันดาลใจจากคุณนุกนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนุกและทีมงานด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ
เช่นกันค่ะ
ครับผม
ขอบคุณพี่เกียรติค่ะเป็นกำลังใจให้พี่เกียรติกับทีมงานด้วยนะคะ
ยินดีครับผมและสำหรับทุกท่านครับไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปกับ ผู้เชี่ยวชาญผู้มีความรู้ในแต่ละศาสตร์ในแต่ละด้านที่จะมาให้ความรู้แบ่งปันประสบการณ์เพื่อที่จะร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือทุกท่านให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกันครับและเราจะต้องรอดไปด้วยกันครับขอบคุณมากเลยครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ